พอผมมาแล้วจะไปเที่ยวให้ตัวถูกบันไดยันทำไปไม่ได้จึงถือโอกาสนี้ลุงลุงป้าป้าตาตานานานู่นู่ทุกคนถือว่าผมได้จับมือตื้อแค้นตักตาปราศัยตัวตึงกันแล้วต่อจากนั้นเราจะอ้างอิงเอาคุณพระศรีรัตนตรัยแก้วสามประการที่เรานับถือ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตัวสากลโลกจงดลบันดาลให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ที่เสียละเวลาโอกาสมาดาทุกทุกท่านขอให้ท่านพึงประสบไปโดยจตุรพรทั้งสี่ประการคืออายุวันนะสุขะพละตลอดกาลนานเถิดก็ต่อเราไปนี้โปรตาม โอกาสนี้หรือคืนนี้เราชาวคณะก็จะขอน้อมนำเอานิยายขึ้นมาเสนอแก่พ่อแม่พี่น้องท่านที่เคารพ และมิตรที่รักทุกๆท่าน ค่ำคืนนี้เราจะนำเอานวนิยายเข้ามาแสดงให้พ่อแม่พี่น้องท่านหาความสำราญ แม่นผิดพลาดประการใดพี่น้องนะให้อภัยกับนั่งด้วยและเกี่ยวกับวันนี้ผมก็รู้สึกว่ามันเป็นวัดขึ้นเต็มที เอาแล้วกับประวัติไล่คืนจานมาแล้ว หลุงสว่างทุกคืนแต่ก็มาทีนี้ก็พยายามแคบคืนคืนกับไปนั่นแหละเล่นคืนกับอาจารย์วังนี้อีเล่นในนัดเฉยไม่ไก่ไม่ไก่นัดเลยแหละคืนคืนเล่นกันไปแบบนั้นแหละ เอาเลยครับนิยายที่เราชาวคณะก็จะน้อมนำขึ้นบริการได้พ่อแม่พี่น้องในคืนนี้นั้น เราชาวคณะจะให้นามสำนวนในเรื่องสั้นๆว่า เกลอแก้ว เมียขวัญครับ นิยายเกลอแก้วนี้เหตุอะไรจึงเราให้ชื่อว่าเกลอแก้ว เมียขวัญในเหตุอะไรจึงเราให้ชื่อว่าเมียขวัญแล้วใครจะเป็นเกลอแก้วแล้วใครจะเป็นเมียขวัญกันแน่ ดังพระคุณท่านจะได้หาความสำราญแล้วก็คืนนี้พอดีนิยายเกลอแก้วเมียขวัญเนี่ยก็มาข้ออัดเท็จเก็บเสียงเอาไว้แล้วครั้นไปให้ก็กรีใจเหมือนว่าอะไรกับที่มาข้อนั้นผมก็สละทิศให้ ต่อจากนี้ก็มาพระคุณท่านมาประชุมพร้อมเพรียงกันแล้วนั่งรอคอยเวลาช้านานโปรดพระคุณท่านหาความสำราญจากนิยายเรื่องเกลอแก้วเมียขวัญจากเราชาวคณะได้ตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปสวัสดีท่านที่เคารพและมิตรที่รักทุกท่าน วราชสีและมันวิเศษกามินเดลำ ว่าอักลืมตำกว่า เดชาจามง ผู้หญิงงามและยามจะอยู่น้องเออด้วยคู่ครองหักน้องกับน้องจนลืมยาว เดี๋ยวเธอจะเศร้าใจ ผู้หญิงที่ลงจมและลมใจมันมักจะกายหน้าและมันมัดจ้าที่ลงคลอง มันลงจองน้ำเลย คำใจลวงและสวงนุดนะต้องสุสุมในเมื่อหน้าใสที่ลวงตา ง่ายมัดจ้ามันตาย ยิ่งโดดเดียวแล้วเที่ยวดึกเที่ยวจนนึกลืมสาวมันดังวาวที่ลอยอ่อน มักจะหลุดไปพ้นสาย บุรุษเดียงที่เรียงนางนางที่มดยางอายและเปรียบเหมือนควายที่รานโคก บ่าวออกรา ถ้านุ่มหนาวแล้วแก้วเรือนอยู่เป็นเพื่อนกับเด็กสาวแล้วเมื่อนุ่งข้าวแล้วนางกอด ประจดมา ถ้าให้พ่อไม้กับแม่ไม้มาอยู่รวมใจข้าเหมือนปิงปลาแล้วทิ้งครัว ปิ้งไว้หัวแมว ประทานทำดีงามเพื่อนก็ขอตามหมดและเปรียบมันหมดมาตามตัว มันตามหัวหน้าแต้ว ผู้ที่เขารู้จริงเขาอิงลักนะรักษาแนวรักษาแววหาง ไว้มันยังอยู่ คนที่รบกวนในเพื่อนบ้านไอ้นั่นแหละมันรำคาญนักเงินสู้หนักแล้วอ้างดวน ดวนได้รบกวนกุ้ง ผู้ที่งงมแล้วสมสารกลับไม่บวกผ่านมันจูงเกียรไม่สูงแล้วลำหน้าคนนั้นโนยิ่งกว่าควาย นี่ผมนั่งมานั่งว่าแล้วสุภาษิตเพื่อสาเนยญาติเลมิต นั่งประดิษฐ์ขึ้นตาไว้ พอยี่สิบสี่แล้วพอดีนานาทีไรแล้วนั่งจะขยับขยายแล้วขยาย เอ่อราตรีสวัสดิ์ครับท่าน เสียงดนตรีที่พระคุณท่านได้ยินได้ฟังอยู่นี้ ไม่ใช่เสียงดนตรีสวรรค์ และเสียงนี้ ไม่ใช่เสียงปาฐกถาธรรม เสียงนี้เป็นเสียงหนังตะลุงเราชาวคณะอคันตุกะในยามราตรีกาล คืนนี้ เราเดินทางกันมาเล่านิทานให้พระคุณท่านฟัง ท่านผู้เจริญครับ ดูก่อนภิกษุณี ภราดรที่รัก และมิตรที่เคารพ เมื่อพระคุณท่านเสียสละโอกาสพระคุณท่านมาแล้ว และเวลาอันมีค่าของพระคุณท่านมาแล้ว เมื่อพระคุณท่านมาจับจองเป็นเจ้าของที่นั่งเรียบร้อยแล้ว โปรดพระคุณท่านเอียงโสตประสาทของพระคุณท่านมาทางนี้ และหันหน้ามาทางนี้ครับท่าน เราชาวคณะอาคันตุกะพร้อมแล้ว ที่จะน้อมนำเอาสิ่งละอันพลาน้อยขึ้นมาเสนอแก่คุณคุณที่เคารพมิตรรักนักชมทั้งหลาย ท่านผู้เจริญ ในราตรีนี้เราชาวคณะจะเป็นมัคคุเทศก์ให้กับพระคุณท่าน เราจะนำพระคุณท่านไปทัศนาจรชมจินตนิยายเรื่องนี้ มาสิครับท่าน เดินตามเรามาสิครับเราจะเป็นมัคคุเทศก์ผู้นำทางให้กับพระคุณท่านไปพบกับแสงสว่างในจินตนิยายเรื่องนี้ โลกนี้คือเวทีละครอันใหญ่โตใช่ไหมครับ มนุษย์หรือสัตว์ที่อุบัติขึ้นมาในโลกนี้ต่างก็เป็นตัวละครของโลกกันทั้งนั้น มาแสดงบทบาทไปตามเรื่องของละครร่วมหน้าสุด สวมหน้ากากหัวโขนเข้าหากันทั้งนั้น บางแสดงว่าข้ามีศักดินานั่งเก้าอี้นั่งบัลลังก์ และบางแสดงว่า ข้านั่งอยู่ข้างถนนและบนคันนา และบางแสดงว่าข้าเป็นมหาเศรษฐีมีทรัพย์สินเงินทองอันล้ำค่ามหาศาล และบางแสดงว่าข้าเป็นขยาจกวันนี้พอขอทาน หรือเป็นขุนโจรผู้ยิ่งใหญ่ นี่ มันเป็นเรื่องของละครต่างหากนะครับท่านที่เคารพ ผลสุดท้ายโลกนี้มันเป็นอนิจจัง โลกนี้มันเป็นอนัตตาไม่มีอะไรเลยที่จะแน่นอน ทุกสิ่งทุกอย่างย่อมจะเปลี่ยนแปลไปตามวัยตามกาลของมัน วันนี้เราเป็นมหาเศรษฐีมะรืนนี้ และวันต่อไปเราอาจจะเป็นขยาจกไม่แน่นอนหรอกครับ วันนี้เรานั่งเก้าอี้มะรืนนี้เราจะตกเก้าอี้ พระองค์พระศาสดาเจ้าว่าโลกนี้เป็นอนิจจังหนอโลกนี้เป็นอนัตตาหนอไม่แน่นอนหนอ ไม่มีอะไรเลยที่จะแน่นอนในโลกนี้มีอย่างเดียวก็คือความตายเท่านั้นแหละครับ ท่านจะเป็นมหาเศรษฐีท่านจะมีอำนาจวาสนาอันสูงส่งท่านจะนั่งเก้าอี้บัลลังก์ ท่านก็ตายกันทั้งนั้น เมื่อตายแล้วท่านพาเก้าอี้ไปได้เลยครับ ท่านพาบัลลังก์ของท่านไปได้เลยครับ ท่านเป็นมหาเศรษฐีท่านหาบทรัพย์สินเงินทองเข้าป่าช้าเลยครับเปล่าหรอกครับท่านที่เคารพ ผลสุดท้าย ได้แต่คว้าเก็บซี่กับโลงผีเท่านั้น แล้วที่ไหนล่ะครับจุดจบของชีวิตตัวละครนอนที่ป่าช้า หลุมฝังศพหรือเชิงตะกอนนั่นแหละ เราจะต้องถึงไปที่นั่น พระองค์พระศาสดาท่านเทศนาไว้ว่าสัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลาย เราเป็นเพื่อนเกิดแก่เจ็บตาย ด้วยกันหมดทั้งสิ้น คุณคุณที่เคารพครับ โลกนี้ไม่แน่นอน จึงฉะนั้นคุณคุณ รู้แล้วว่าไม่แน่นอน ท่านอย่าเพิ่งเห่อในยศถาบรรดาศักดิ์ของท่าน ท่านอย่าเพิ่งทะนงตัวว่าท่านเป็นมหาเศรษฐี ท่านเป็นมหาเศรษฐีหรือนั่งบัลลังก์ท่านก็เป็นมนุษย์ด้วยกันทั้งนั้นเป็นเพื่อนเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันหมดทั้งนั้นจึงฉะนั้นเราอย่าแบ่งชั้นวรรณะกันเลยครับ เรากอดคอกันสมานสามัคคีกันเถอะ ถือว่ายังไงเราก็เป็นเพื่อนเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันถือว่ายังไงเราก็เป็น เพื่อนร่วมชาติด้วยกัน เลิกการริษยาพยาบาทปองร้ายกันเลยครับ เราพยาบาทปองร้ายผู้อื่นเราก็ไม่มีสุข ผู้ที่ถูกปองร้าย ถูกทำร้ายก็ไม่มีสุข จึงฉะนั้นคุณคุณที่เคารพ เราเกิดมาทุกรูปทุกนามนี้เกิดมาเพื่อใช้หนี้ของกรรมกันหรอกครับเมื่อหมดกรรมหมดเวรก็ตายกันไปเท่านั้นและจะหึงสาพยาบาทกันทำไมล่ะครับ เลิกการริษยากันเสียเถอะ เลิกการเอารัดเอาเปรียบกันเสียเถอะเลิกการแบ่งชั้นวรรณะกันเสียเถอะ คุณคุณที่เคารพครับ เมื่อพระคุณท่านได้สดับ รับฟัง คติบทข้อนี้ และต่อจากนี้พระคุณท่านทำใจของท่านให้ผ่องแผ้ว และพระคุณท่านตั้งจิตใจให้แน่วแน่ มองมาทางนี้ เราชาวคณะอาคันตุกาของพระคุณท่านในคืนนี้ยินดี ภูมิใจเสนอในนิยายเรื่อง เกลอแก้วเมียขวัญครับท่านสวัสดี จากเราชาวคณะผู้เสนอภาพในจินตนิยายเรื่องนี้ครับท่าน เกลอแก้ว เมียขวัญ เราจะได้อุบัติขึ้นในนครนครหนึ่ง นครนี้ ที่ประชาชนเรียกกันอย่างติดปากว่า สันติธรรมพระนครครับท่าน กษัตริย์ผู้เสวยสวรรค์ราชสมบัติ ที่มีพระทินนามของพระองค์ว่าพระเจ้ากรุง นพมาศ กับเอกอัครชายาคือพระนางเจ้าพานำพา และพระนางเจ้ามีพิยานรักกับพระองค์ คือเจ้าฟ้าชายสองพี่น้อง ผู้ที่เป็นพระเชษฐาที่มีพระทินนามว่า เจ้าฟ้าชายนพดล อนุชาที่มีพระทินนามว่าเจ้าฟ้าชายนพสิทธิ์ แต่ขณะนี้บัดนี้ สองพระนอรุ่นเจริญวัยชนสาแล้ว พระองค์หวังว่าจะมอบราชบัลลังก์ให้กับนพดลผู้ที่เป็นพระเชษฐา แต่นพดลนี้เป็นคนที่ไม่เฉลียวฉลาด โง่เห่าเต่าตุน แต่ก็เป็นหน้าที่ที่เขาจะต้องรับมรดกตกทอด ต่อพระราชบิดา จึงพระองค์ ให้เจ้าฟ้าชายนพดลนั้น ออกนอกราชวัง ไปเยี่ยมเยือนประชาชน ทั่วทั้งประเทศและทั่วทุกมุมเมือง แต่การเดินทางของเจ้าฟ้าชายนพดลในครั้งนั้น เขาได้ไปหลงรัก แม่ดอกเอื้องเมืองเหนือหญิงผู้หนึ่ง ที่ต่ำสกุลรุนชาติ ก็ได้พามาเฝ้าพระองค์ และจึงพระองค์มีพระราชดำรัสถามว่านพดล เจ้าจะเอาผู้หญิงต่าง ที่ต่างสกุลนั้น มาภิเษกไม่ได้ แล้วท่านก็ตั้งคำถามขึ้นมาว่า เจ้าจะรับ มอบมรดกหรือเจ้าจะยอมรับรัก เจ้าจันทร์เสน่หา นพดลผู้ที่โง่ไม่เฉลียวฉลาดนั้น มีพระราชดำรัสต่อพระราชบิดาโดยชาจารว่า ราชสมบัติเขาไม่ปรารถนา ปรารถนาแต่จันทร์เสน่หาคนเดียวเท่านั้น จึงพระองค์ได้ตัดขาดจากประยุรญาติแต่ยังอาศัยอยู่ในราชวัง และบัดนี้ได้แต่งตั้งให้นพสิทธิ์ ผู้ที่เป็นอนุชานั้นเป็นยุพราช ที่จะสืบสกุลแทนพระองค์ที่เป็นที่มาของจินตนิยายเรื่องเกลอแก้วเมียขวัญ เอาเลยครับท่านที่เคารพ เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรนั้นในตอนนี้เราจะขอสมมติว่าในบรมมหาราชวัง องค์พระราชานพมาศ และพระนางเจ้าผานภา ท่านจะประรบกันเรื่องอะไรนั้นโปรดคุณคุณที่เคารพมิตรรักนักชมทั้งหลาย ติดตามชมในจินตนิยายก็เราชาวคณะได้แต่โอกาสนี้สวัสดี ว่าจะเริ่มเรื่องแล้วเบื้องนิยายขึ้นทวายา ผมเดินตามรอยปราดแล้วนั่งโบราณ สืบมานานนักหนา สืบมาแต่ครั้งแล้วนั่งเท้านี้เขาก็เล่ากันมาต่อมา ว่ามีพาลานใหญ่โตมโหฬาร คือสันติธรรมพระนิเวศ นี่เอกองค์บรมเบศ ผู้ปกครองสถาน นพมาศกาปะตัมพารำโพพานได้ปกครองสิงคาน มานานปี จนกระทั่งรอยจังได้มีโอรสรัก จนกระทั่งในรอยจังนะเจ้าได้มีโอรสรักแล้วได้แจ้งประจักษ์ เป็นสักขี เจริญวันเลยชนะศาสตร์ ขึ้นในธานีพระจักรีวเจมอบ พระภารา แต่กาลนี้แหละคนผู้พีนพดล หน้าตาไม่พ้น ที่ไปลงรักและจันสเนหา ไม่มีสิทธิ์ที่จะในปกครองพระราชภารา กษัตริย์แล้วแต่งตั้งนุชาชัย ขณะนี้แล้วเท่าทุกทวีเรื่องโอรสราช ร่วมมารบมาดและชีวิตปลดปริดอาย จะบังเกิดนะ แย่งสมบัติในพระราชวังไพร พรหมนู่นนายและผู้พระราชินี โอแสงทองมาทรงโตวโรบาท อาทิตย์บาทแจ่มไกรจางสว่างสี ยกทิพบานินและเป็นกล่าวองค์พระเจ้าธานีพระจักรีอ้างเหตุผล มานังสนทนา คนที่เคารพครับเราจะขอน้อมคารวะแด่พระคุณท่านอีกครั้งหนึ่งตอนนี้เราจะขอสมมติว่าในบรมมหาราชวัง แห่งราชธานีสันติธรรม ภาพที่กำลังปรากฏแก่สายตาพระคุณท่านณบัดนี้เราจะสมมติในตัวละครว่าเป็นจอมทัพแห่งราชธานีนี้และพระองค์พร้อมด้วยพระนางเจ้าได้มีพิยานรักก็คือนภดลและนภสิทธิ์แล้วเหตุการณ์ ที่พระองค์ไม่นึกคิดที่มันเป็นไปนั้นแล้วพระองค์ก็มีพระราชดำรัสขึ้นกับพระนางว่านี่ ผาดนภาสุดที่รักและดวงใจแห่งฉันขณะนี้เธอและฉันกำลังที่แก่ลงทุกขณะ คนเรานี่ไม่แน่นอนสังขารมันจะร่วงโรยขณะนี้เราก็เข้าวัยที่จะต้องพรากพรากทุกอย่างพรากจากลูกพรากจากสมบัติพรากจากของรักพรากจากของห่วงเมื่อยามเราตายไปจึงฉะนั้นหวังว่าจะมอบราชสมบัติให้กับผู้ที่เป็นประเชษฐาก็คือเจ้านพดลแต่เขาเป็นหลงรักแม่ดอกเอื้องเมืองเหนือคือเจ้าจันทร์เสน่หาจึงเป็นอันว่ายอมตัดขาดจากประยูรญาติไป แต่ขณะนี้ยังให้เขาอาศัยอยู่ในพระราชวัง แล้วได้แต่งตั้งอนุชาคือนพสิทธิ์ขึ้นเป็นยุพราชที่จะสืบสกุลแทนพี่ต่อไปในวันหน้า แต่ขณะนี้ ยังไม่พร้อม ที่จะได้ สู้ขอผู้หญิงคนหนึ่งคนใดไปอุปภิเษกแล้วให้เสวยสวรรค์ราชสมบัติเป็นกษัตริย์ต่อไปในวันข้างหน้าขณะนี้พี่ก็ทุกข์ใจ เรื่องสองพี่น้องเพราะนพดลเป็นคนโห่ และจันทเนหาถึงแม้เธอว่าจะเป็นหญิงบ้านนอกคอกนาไม่ดอกเอื้องเมืองเหนือพวกนี้เขาเป็นคนที่จะเหลียวฉลาดไหวพริบ แล้วนพดลนั้นเป็นคนที่โง่ จันทเนหาพูดอะไรเขาก็ตามทั้งนั้นจะชี้ช้างก็ว่าช้างชี้ควายก็ว่าควายนี่ชี้อะไรก็ว่าอย่างนั้นพี่กลัวเหลือเกินว่าถ้าหมดลมหายใจของพี่เมื่อไหร่แล้วจันทเนหานี่แหละจะก่อความไม่สงบไปเกิดขึ้นจะยุแยงให้สองพี่น้องได้แตกร้าวความสามัคคีกันและจะบังเกิดแย่งราชสมบัติกันในวันข้างหน้านี่ จึงทำให้ฉันทุกข์ใจเสวยไม่ได้บรรทมไม่หลับนะจ๊ะสุดที่รัก
อ่าขอเดชะพระบารมีปกเกล้าปกกระหม่อม หม่อมฉันเองนี้ ก็เสวยไม่ได้บรรทมไม่หลับเช่นกันเลยเพคะเรื่องนี้เพราะฉันกลัวเหลือเกินว่าหมดลมหายใจของทูลกระหม่อมนั่นแหละแน่นอนเหลือเกินแน่ที่ยิ่งกว่าแน่ จันเสน่หานี่จะยุแย่ ให้นพดลมาแย่งราชสมบัติเพราะก็ถือว่าก็เป็นพระเชษฐาและทั้งนั้นทั้งนี้น่ะมันจะเดือดร้อนกันเดินข้างหน้านะเพคะและจะแตกร้าวความสามัคคีระหว่างพี่กับน้องและสงครามกลางกรุงมันจะเกิดขึ้นและสงครามสายเลือดมันจะเกิดขึ้น
แน่นอน พระนาง ฉันก็คิดอยู่อย่างนั้น แต่ฉันหักใจว่าแล้วแต่โชคชะตาของพระนครสันติธรรมของเราจะไปอย่างไรเรื่องนี้เราจะชี้ขาดไม่ได้แล้วแต่พระพรหมผู้เป็นเจ้าในเบื้องบนสวรรค์นอนหรือบุญกรรมเท่านั้นว่าอนาคตของพระนครสันติธรรมจะไปอย่างไรในวันข้างหน้าเรื่องนี้เราจะพยากรณ์มันไม่ได้
ถูกแล้วเพคะฉันก็คิดว่าอย่างนั้นเหมือนกัน
เอาเถอะเราหักใจเถอะพระนางตั้งหน้าไหว้พระสวดมนต์เจริญภาวนาไปเถอะนะให้มันไปตามเวรตามกรรมของมันก็หมดเรื่องเราชะแรชราภาพลงทุกขณะแต่เรามีทุกนั้นเหมือนอย่างกับบั่นทอนชีวิตของเราให้สั้นเข้ามาจึงฉะนั้นเรารู้แล้วว่าไม่ช้านี้เราจะต้องตายตั้งหน้าพยายามไหว้พระสวดมนต์เจริญภาวนารักษาศีล
ค่ะ
และขออ้อนวอนพระเจ้าในบนสวรรค์นั้น ให้พระนครสันติธรรมของเราจงปลอดภัยเพื่อเราอนาประชาราษฎร์ทั้งหลาย
นั้นค่ะ หม่อมฉันก็ตั้งนาพยายามไหว้พระสวดมนต์วิ่งวอนพระเจ้าอยู่เสมอนะเพคะและเป็นประจำเสียด้วย
นั่นแหละต้องอย่างนั้น
ค่ะ
แล้วบางประจมพบที่โลกลบเลิศมนุษย์ แล้วบางประจมพบหน้าที่โลกลบเลิศมนุษย์ ผู้ประเสริฐสุดและสูงส่ง ประดุจองโกสี รุมร้นเราแล้วเศร้าใจคือไทยทวี เป็นห่วงประชาชีในนิคร เกรงว่าจะเกิดแล้วสงคราม เมื่อยามไม่พระองค์ในเวียงวง แล้วสันติธรรมพระไอซ้อน องค์กษัตริย์ได้รุมร้นเราแล้วคว้าแต่งาวร องค์ผู้ทนแล้วทางทัพทีสีไสยา พรหมประนาง กับข้าวปราง สาวแสนจะมั่งมอง พรหมเนื้อทองเยาวยอดสาเนหา ว่าวิ่งวน หรือสวดมนต์และท่านก็คว้าแต่ภาวนาและจะข้าข้า องค์กษัตริย์กับรานี ว่ากับรานีแล้วจะโค้ข้างข้า